สวัสดีครับ <coughs> ครับวันนี้ให้ชม พระสมเด็จวัดระฆังครับ แต่อันนี้เป็นระฆังปี 2515 ครับเป็นวัดระฆังสมเด็จระฆัง100 ปีครับ 2515 ท่านช่วยชมครับ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไข่ปลาเรือนเนี่ยจุดนี้จะเล็กนะเนี่ยไข่ปลาจุดเล็กๆฮะ อันนี้พระผมเคยใช้อยู่ฮะอันนี้จะมีขี้ยุงอะไรต่างๆครับติดอยู่เนี่ย ครับ เส้นซุ้มครับสวยงามครับองค์นี้สวยงามครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะด้านข้างท่าน เนี่ยฮะ เนี่ยด้านข้างเดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดอีกทีครับ อันนี้ด้านหลังท่านฮะ เนี่ยจะมีรอยลานบ้างเนี่ยฮะ อันนี้ก็เขาเรียกอะไรสีผึ้งอ่ะ ที่ติดที่ทาไว้น่ะตอนนี้จะหลุดหมดเพราะว่าผมใช้อยู่ ดูการสัมผัสเนื้อบ้างอะไรบ้างเนี่ยเลยก็ทำให้ สีผึ้งหลุดหายไปได้บ้างครับหายไป เนี่ยด้านข้างท่านฮะจะแน่นเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนื้อท่านจะละเอียดนะฮะ วัดระฆัง100 ปีครับอันนี้มวลสารจะจัดนะ ครับ ลองดู ขยายกันนิดหน่อย ครับ นี่นะฮะ100 ปีครับระฆัง100 ปีนะ เนี่ยฮะรอยเหนอะยังมีอยู่เลยครับเนี่ยยังเหลือนี่รอยเหนอะต่างๆเนี่ย นี่ฮะรอยขี้ยุงมันนะอันนี้พระเก่าเก็บที่บ้านฮะ ท่านชมฮะนี่ฮะเนื้อหาท่านฮะ เนี่ย 2515 ครับ เนี่ยท่านชมฮะนี่ฮะเนื้อวัดระฆัง100 ปีครับ มีมวลสารต่างๆครับ เนี่ยฮะเนื้อจะเป็นไตเลยครับเนี่ยฮะแค่ วัดระฆัง100 ปีเท่านั้นเองฮะ พระประมาณ50 กว่าปีเนี่ยฮะนี่ครับท่านชมฮะเนี่ยฮะ ดูเนื้อหาท่านฮะ ครับ อันนี้ดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะด้านหลังท่าน เนี่ยฮะด้านหลัง เนี่ยเป็นรอยปริรอยแยก ครับ เป็นพระดูง่ายครับองค์นี้ แท้ครับแล้วประกันแท้เป็นพระผมใช้อยู่เดิม เนี่ยมีเม็ดดำเม็ดขาวเม็ดอะไรเนี่ย มวลสารท่านนะจะครบครับนั่นท่านดูฮะ นะครับ เนี่ยรอยปาดหลังเนี่ยเห็นไหม จะมีรอยปาดเนี่ยรอยเหมือนรอยไอ้ เขาเรียกอะไร เนี่ยรอยเหมือนกระดาษทรายปาดหลังเนี่ยฮะต้องมีฮะ100 ปีต้องมีครับ จะมีมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ ครับ โอเคครับ เนี่ย เดี๋ยวลองดูด้านข้างบ้างครับ นี่ฮะด้านข้างท่าน นี่รอยปีด้านข้างครับนี่รอยครูดเนี่ยฮะรอยตัดและรอยครูดเนี่ยฮะ ชัดเจนครับเนี่ยฮะ เนี่ย นี่ครับ ชัดเจนมากครับนี่ฮะระฆัง100 ปีรอยตัดรอยครูดท่านชัดเจนครับ ดูอีกแถบนี่ฮะ นี่ครับก็เหมือนกันเนี่ยฮะรอยครูดเนี่ยฮะรอยตัดรอยครูดเนี่ยต้องมีครับ เนี่ยฮะเนื้อจะแน่นฮะ แต่เนื้อหลวมๆแล้วเก๊เลยครับ ครับนี่ฮะ ลองส่องกล้องดูบ้างเนี่ยฮะดูหน้าท่านฮะดูพระพักตร์ท่านฮะ เนี่ยฮะยังมีรอยเหนอะนะฮะรอยเหนอะของท่านยังมีรอยอยู่ เดี๋ยวโอเค เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับผม ครับสวัสดีครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ